อาจารย์นายแพทย์สุขสันต์กิติสุปกรณ์นะครับ ท่านผอ.เกรียงไกรตั้งจิตมณีศักดาครับ ท่านเพชรพงศ์กำจรกิจการครับ อาจารย์นายแพทย์ยนต์ชัยจงธีรศิริครับ เป็นเกียรติอย่างยิ่งครับกับโรงพยาบาลตากสินนะครับ ที่ท่านประธานในพิธีครับ กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีในวันนี้ครับ ผมพิรมมูลนางเดียวครับ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการครับ
ค่ะ และดิฉันแพทย์หญิงทิติยา ยิ้มสำรวย กุมารแพทย์ประจำโรงพยาบาลตากสิน จะรับหน้าที่เป็นพิธีกรในภาคเช้าวันนี้ค่ะ
ครับ ในวันนี้ท่านประธานในพิธีนะครับ จะให้เกียรติมอบของที่ระลึกแด่ผู้มีอุปการะคุณนะครับ มอบของที่ระลึกแด่ผู้เกษียณอายุราชการ มอบ ประกาศนะครับ เกียรติคุณให้กับคนดีศรีตากสินนะครับ แล้วก็ในส่วนของพิธีเปิดงานอย่างเป็นทางการนะครับ แล้วก็ท่านจะได้กล่าวให้โอวาทกับผู้ที่เกษียณอายุราชการในปีนี้ด้วยนะครับ เป็นขวัญและกำลังใจกับพวกเราเสมอมานะครับ และในลำดับนี้นะครับ เป็นช่วงเวลาพิเศษนะครับ ขอเรียนเชิญทุกท่านได้พบกับความเป็นมารากเหง้าแห่งอดีตตัวตนของโรงพยาบาลตากสินของเราในรอบ สี่สิบสอง ปีมีความเป็นมาอย่างไรครับ เชิญชมวิดีทัศน์ ประวัตินะครับความเป็นมาของโรงพยาบาลตากสินครับ
ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด ไข้กาฬโรคได้ระบาดอย่างหนักในพระนคร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงพยาบาลโรคติดต่อขึ้น เพื่อรักษาและป้องกันการแพร่กระจายของโรค ต่อมาโรงพยาบาลโรคติดต่อได้เปลี่ยนเป็นโรงพยาบาลพักฟื้น โรงพยาบาลเทศบาล จนมาเป็นโรงพยาบาลสำหรับรักษาโรคทั่วไป ใช้ชื่อว่าโรงพยาบาลเทศบาลนครหลวง และได้มีพิธีเปิดอย่างเป็นทางการเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบห้า จึงถือเอาวันนี้เป็นวันสถาปนาโรงพยาบาลนับแต่นั้นเป็นต้นมา วันที่ สิบเอ็ด กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช ได้มีพระบรมราชานุญาตให้ใช้พระนามของสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเป็นชื่อโรงพยาบาล ชื่อว่าโรงพยาบาลตากสิน จวบจนทุกวันนี้ โรงพยาบาลตากสินให้ความสำคัญต่อการพัฒนาคุณภาพบริการอยู่เสมอ มีการพัฒนาบุคลากร เครื่องมือ และอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้ทันสมัย ปรับปรุงสถานที่ให้โปร่ง โล่ง สะอาด และสวยงาม เพื่อความสะดวกสบายของผู้รับบริการ ทำให้เป็นที่ไว้วางใจของประชาชน มีผู้มารับบริการเพิ่มขึ้นเป็นจำนวนมาก ในรอบปีที่ผ่านมา โรงพยาบาลตากสินได้รับรางวัลเกียรติยศมากมาย เป็นเครื่องยืนยันถึงคุณภาพและประสิทธิภาพได้เป็นอย่างดี ผู้อำนวยการโรงพยาบาลตากสิน แพทย์หญิงดรยาสุขสมปอง ได้รับรางวัลนักบริหารโรงพยาบาลดีเด่น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โรงพยาบาลตากสินได้รับรางวัลรับรองกระบวนการคุณภาพสถานพยาบาลครั้งที่สอง รางวัลการดำเนินงานควบคุมวัณโรคระดับดีเยี่ยม โล่เกียรติคุณผลงานดำเนินงานเอดส์ในอนามัยแม่และเด็กดีเด่น รางวัลชนะเลิศสุดยอดส้วมแห่งปีระดับประเทศ และรางวัลชมเชยในผลงาน Stroke เส้นทางลัดที่ไร้รอยต่อ จากผลงานอันเป็นที่ประจักษ์แสดงถึงศักยภาพของโรงพยาบาลที่เพิ่มขึ้นตลอดเวลา และจะต้องพัฒนาต่อไปอย่างไม่หยุดยั้ง พระบาทสมเด็จพระเจ้าตากสินเป็นศรีแก่ชาติบ้านเมืองฉันใด โรงพยาบาลตากสินย่อมจะต้องเป็นศรีแก่ประชาชน ให้สมกับพระปรมาภิไธยที่โรงพยาบาลได้อัญเชิญมาฉันนั้น
ของพระเจ้าตากสินที่ว่า มื้อนี้เราจะเคี้ยวข้าวและทุบหม้อข้าว ตีแหกฝ่าวงล้อม ลุยพม่าข้าศึก นึกถึงความเป็นไทยดีกว่าไปเป็นทาส และด้วยพระวีรกรรมที่ทรงกอบกู้เอกราชในครั้งนั้น แผ่นดินไทยต้องจารึกพระนามของพระองค์ เป็นสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อันเป็นเกียรติยศปรากฏก้องขจรกระจายไปทั่วทุกสารทิศ ด้วยพระนามนี้เป็นอีกหนึ่งความภูมิใจของผู้บริหารและบุคลากรของโรงพยาบาลตากสินทุกคน ที่ทุ่มเทตั้งใจปฏิบัติหน้าที่ของตนเป็นอย่างดี จนเกิดความสำเร็จและสร้างชื่อเสียงได้รับรางวัลต่างๆมากมาย เปรียบเสมือนเป็นการเทิดพระเกียรติแด่สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช และเป็นคำสัญญาว่าทุกคนจะปฏิบัติหน้าที่และเสียสละตนเพื่อพี่น้องประชาชนตลอดไป
เกียรติยศปรากฏก้อง และนี่คือการแสดง ร่วมในวันเฉลิมฉลองวันคล้ายวันสถาปนาโรงพยาบาลตากสินครบรอบ สี่สิบสอง ปีครับ เกียรติยศปรากฏก้องนะครับ